สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเล่นดนตรี มาพ้อของป่า หมากเล็บแมวพี่น้อง หมากเล็บแมว กำลังเล็บแมวครับผม นี่ กำลังสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เนี่ย ดำเต็มเลย เฮ้ย มันก็สนุกกินปานหยังแล้วบาดเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งเด้พี่น้อง มื้อนี้ห่อไอ้น้ำจิ้มมานำ น้ำจิ้มปลาร้า มื้อนี้ห่อน้ำจิ้มปลาร้ามานำ มาลองซิมเบิ่งพี่น้อง เอ้ย อวดตัวเลย นี่ล่ะ เอาลองเบิ่ง อธิบายบ่ถูก อีกจักคำก่อน นัว ปลาแดก ยำฮอดเม็ด